สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ที่รักนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับที่ฝากติดตามผม นะครับ สวัสดีตอนเช้า นะครับตอนเย็นตอนบ่ายตอนเที่ยง นะครับ นะสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมในช่วงช่วงที่เห็นพบเจอคลิปนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ตัวเมียวันนี้นะครับ ตัวเมียนะครับ มีพี่ชายคนหนึ่งเขาบอกว่าอยากเห็นตัวเมียสายวิ่ง นะครับ สายโผน นะครับก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูโซนของมันนะครับ ตัวเมียเยอะอยู่นะ ครับ แต่จะให้ดู ครับ อันนี้เป็นโซนตัวเมีย อ่านะครับ รอสักครู่ นี่ครับ อันนี้เป็นโซนตัวเมียครับผม น่ะ อันนี้เป็นตัวเมียสายวิ่งนะครับ มันจะมีปลอกขาสีดำแล้วก็สีเขียว หนึ่งตัว นะครับหนึ่งตัวไม่ได้จับให้ดูเลย นะครับ อยู่ตัวไหนเนาะ อ่าอยู่ข้างบนนะครับ อยู่ข้างบน ตัวนู้นนะครับ ตัวนู้นอยู่ข้างบนบนบนคอนไม้ข้างบนนู่นนะครับ สีดำนะครับ ที่อยู่นี่อยู่ฝั่งขวาข้างบนนะครับ อ่าอันนี้เป็นตัวเมียสายโผน นะครับโผนคูเลยนะครับโผนคูนะครับคูดีมาก ครับคูดีมาก นะเป็นลูกของ โนรีนะครับ นี่ครับ ไอ้สี แดงไม่เกี่ยวนะครับ สีแดงเป็นตัวตัวเมียเหมือนกัน แต่ว่าไม่ใช่สายโผนนะครับ เป็นตัวเมียของแฟนซี นะครับ อันนี้เป็นตัวเมียทั้งหมดเลยนะครับ ในนี้นะแต่ในขามีประวัติไว้อยู่นะครับ มีห่วงขา มีประวัตินะครับ ทุกตัว นะครับนะว่าเราจะตัวไหนนะครับ พวกหน้าด่างอย่างนี้ เราก็ทำประวัติไว้นะครับ นะมันจะมีหน้าด่างติดติดมานะครับ พอมัน ติดมามันก็ติดมานะครับ นะ นี่ บางตัวไม่มีห่วงขานะครับ ก็ทำประวัติเหมือนกัน เพราะว่าในนี้ นี่นี่ครับ สีสีดำนี่ นี่ครับ ตัวนี้เลย นะครับ พี่ชายนะครับอาจารย์ทุกท่านได้ดูนะครับ นี่นี่ตัวนี้นะครับ นี่นี่ตัวห่วงขาสีดำสีขวานะครับ นี่นี่นี่ตัวนี้ ครับผมชัดเจนนะครับ ตัวนี้ขันดีคุย ครับ แต่ตัวเมียนะครับ นะใครที่ว่าตัวเมียไม่ขันนะครับ มาดูตัวนี้เลยขัน ขันดีคูดีนะครับอ่าอันนี้ตัวเมีย สวยมาก สมบูรณ์นะครับ กินอาหารสมบูรณ์นะครับ ผมไม่ให้ขาดอาหารนะครับ เพราะว่า เคยมีประสบการณ์ <laughs> ขาดอาหารและตาย นะครับ มัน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 ตายแบบแปลกๆนะครับในช่วงนั้นนะครับ ถ้าท่านได้รับดู รับชมทุกท่านก็จะได้เห็น นะนี่ประมาณนี้ครับผม มาเลนะครับสายมาเลนะครับตัวนี้ โผนคู นะครับ นะนี่แหละนะครับ บ้านผมนะครับ นกก็เยอะ นะครับ ไม่ได้เลี้ยงขายอย่างเดียวความชอบอยู่แล้วนะครับขายก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่ขายก็เก็บไว้ดูไว้เลี้ยงนะครับพวกนี้นี่จะเป็นพ่อเอ่อแม่พันธุ์ต่อไปนะครับตอนนี้นี่คือผมกำลัง นำเข้าตัวผู้นะครับจากมาเลแล้วก็เพื่อนบ้านนะครับไปเห็นนกต่อใครดีๆเก่งๆผมก็ซื้อครับ นะ ซื้อมาในราคาก็ค่อนข้างจะสูงนะครับ ถ้าคนไม่เคยรู้มันก็ไม่ไม่รู้ครับผม นะ นะครับ นี่ ให้ทุกท่านได้ดู นะครับ สวยงามครับ นะสวยงาม ครับพวกนี้นี่ไข่ลมทุกตัวครับในประวัติเขาในใบของเขามีประวัติทุกตัวนะครับบางตัวมีสองห่วงนะครับทั้งนับอ่าถ้าสองตัวนะครับนี่นี่เหมือนตัวเขียวนี่ ครับเหมือนตัวนี้ครับผมจะทำประวัติอันนี้เป็นลุยโอ่งแน่ๆนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าห่วงเขียวแบบนี้ ห่วงเขียวเขียวขวากับเขียวซ้ายนะครับยังไงก็ลูกไอโอ่งนะครับ นี่ลักษณะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ อ่าลักษณะเป็นอย่างนี้ครับนี่นี่นี่ตัวดำตัวนี้โผนคูดีนะครับ ไอโอ่งนี่จะจะคูซ้อนนะครับคูซ้อนคูแปลกๆนะครับ ทางอาจารย์บุรีรัมย์เขาเอาไปก็เขาว่าโอเคนะครับเขาไปลอง ครับเขาว่าโอเคผมก็รู้สึก รู้สึกอยากผสมเรื่อยๆนะครับแต่ลูกโอ่งก็มีเยอะครับ นะ ลูกโอ่งก็มีเยอะ นี่ข้างบนก็มีมีอยู่ประมาณ กี่ตัวนี่ ประมาณเจ็ดแปดตัวครับ นี่ นะครับบรรยากาศ อย่างนี้แหละครับ นะอย่างนี้แหละ ครับการ พอนกผสมนกนะครับกว่าจะขึ้นกว่าจะโตกว่าจะได้นี่มันมันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะครับ นี่ ครับดูนะครับดูเพื่อดูให้ชอบดูให้สวยงามนะครับคอมเมนต์ด้วยครับ <laughs> นะครับคอมเมนต์ด้วย นะครับพูดคุยกันนะครับอยากเห็นอะไรอยากรู้อะไรผมบอกได้ทุกอย่างครับ นะไม่กักนะครับความรู้มีไว้แบ่งปันครับไม่ไว้ได้ไปกักนะครับต่อให้เรามีความรู้นะครับถ้าเราไม่แบ่งคนอื่นมันก็เหมือนไม่มีประโยชน์อะไรครับรู้อยู่คนเดียวนะครับ นะ วงการนกเขาใหญ่นี่กว้างมากนะครับเราต้องมีพบปะสร้างสรรค์กันในป่า นะครับเพื่อที่จะ เห็นพ่อนกตัวนี้ดีตัวนั้นดีตัวนี้เล่นเก่งตัวนั้นเล่นไม่ได้นะครับ ของผมก็เล่นได้กับเล่นไม่ได้เหมือนกันนะครับมันมันไม่ได้เก่งไปทุกตัวเสมอไปนะครับมันเป็นไปไม่ได้ นะครับมันเป็นไปไม่ได้ที่ออกมาคอกไหนก็เก่ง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 ทุกคอกนะครับสิบคอกเก่งทุกสิบคอกเป็นไปไม่ได้ ครับมันก็มีตัวเก่งคำคำว่าเก่งนี่เก่งแบบไหนคำว่าเล่นได้เล่นแบบไหนนะครับเราต้องแยกแยะด้วยครับ นะไม่ใช่ว่าซื้อไปแป๊บเดียวจะให้มันเก่งให้มันลงดินเลยนะครับ นะ มันมัน มันผิดนะครับมันผิดมันไม่ใช่อ่ะ นะครับ เราต้องรู้จังหวะนกด้วยครับโอกาสและเวลาซ้อมมันต่างกันนะ นะครับกว่าจะซ้อมได้กว่าจะทำอะไรได้เนี่ยโอ้โห นะครับ ต้อง คิดดีๆครับ นะเล่นนกมันต้องเข้าใจมากๆเลยนะครับนกต่อนกใหม่นะครับนกกรงรวมนะครับ นะนกกรงรวมบ้างนกใหม่บ้างนะครับนกขึ้นชานนะครับนกยังไม่ลงดินนี่นะครับ